สวัสดีค่ะ วันนี้หมอยาอยากเล่ามีเรื่องที่ทุกๆคนคงจะต้องเคยเป็น นั่นก็คือสิวนั่นเอง ก่อนอื่นเรามารู้จักสาเหตุของการเกิดสิวกันก่อนนะคะ สาเหตุแรก สิวเกิดจากฮอร์โมนแอนโดรเจน ซึ่งแอนโดรเจนเป็นตัวควบคุมการสร้างน้ำมัน ซึ่งพบมากในเพศชาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะไม่มีฮอร์โมนแอนโดรเจนนะคะ ช่วงที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้สิวขึ้นในผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงประจำเดือนมาหรือช่วงตั้งครรภ์ ส่วนผู้ชายก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นหรือช่วงเครียดๆค่ะ ส่วนที่สองคือกรรมพันธุ์ค่ะ กรรมพันธุ์ทำให้โครงสร้างของผิว การสร้างไขมัน การซ่อมแซมผิว ระหว่างและหลังเกิดสิว มีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคลค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือล้างหน้าบ่อยเกินไป คนส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองหน้ามันก็จะต้องล้างออก แต่จริงๆแล้วยิ่งล้างหน้าต่อมไขมันก็จะยิ่งผลิตน้ำมันขึ้นมาทดแทน เพราะคิดว่าหน้าแห้งเกินไป จริงๆแล้วเราควรล้างหน้าแค่วันละสองครั้งนะคะ ส่วนการขัดหน้าเวลาที่มีสิว ถ้าเรายิ่งขัดหน้าก็จะยิ่งทำให้สิวเราเห่อะมากขึ้นนะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่ชอบแคะแกะเกาจับใบหน้า ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อแบคทีเรียจากมือเราเข้าไปติดบนใบหน้า ก่อให้เกิดสิวได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่สี่นะคะ เป็นสาเหตุที่ทุกคนจะมองข้ามไป จริงๆแล้วทุกคนก็ทาครีมกันแดดหรือว่าทาครีมบำรุงผิวใช่ไหมคะ ผู้- ผู้ชายส่วนใหญ่หรือว่าผู้หญิงส่วนมากที่ไม่ได้แต่งหน้า ก็จะคิดว่าตัวเองไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางก็ได้ แต่จริงๆแล้วผิดนะคะ เพราะว่าในสารกันแดดหรือว่าในครีมบำรุงต่างๆ ก็มีสารบางชนิดที่ทำให้เกิดสิวอุดตันได้ ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวอักเสบตามมานะคะ สาเหตุที่ห้า เกิดจากยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ สิวส่วนใหญ่ที่เกิดที่คาง เกิดจากยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆที่มีสิวที่คาง ลองเปลี่ยนยาสีฟันดูนะคะ สาเหตุที่หก บางคนอาจจะแพ้ยาย้อมผม ยาสระผม ครีมนวดผม น้ำมันใส่ผม ทำให้เกิดสิวตามกรอบหน้าหรือตามหน้าผากได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็ลองเปลี่ยนดู ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วไม่เป็นสิวเกิดขึ้นตามกรอบหน้าหรือหน้าผากเหมือนเดิม ก็อาจจะใช่เลยค่ะ สาเหตุที่เจ็ด อาจจะเกิดจากครีมบำรุงที่เราใช้อยู่ค่ะ อาจจะมีส่วนผสมของน้ำมันที่มากเกินไป เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันที่มากเกินไป แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงตัวที่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ สำหรับผิวที่แพ้ง่ายค่ะ สาเหตุสุดท้ายนะคะ ก็คือความเครียดค่ะ ความเครียดจะทำให้ต่อมไขมันและฮอร์โมนแอนโดรเจนผลิตมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้สิวเกิดมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มดูวิธีการรักษากันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องสังเกตตัวเองก่อนค่ะว่าเพื่อนๆแพ้ครีมบำรุง ครีมกันแดด โฟมล้างหน้า ยาสีฟัน ยาสระผม หรือเครื่องประทินผมต่างๆ หรือเปล่า เราเปลี่ยนยี่ห้อบ้างไหม หรือว่าถ้าใช้ยี่ห้อเดิมเราใช้สูตรใหม่หรือเปล่า เพื่อนๆต้องลองหยุดสิ่งที่ใช้ดูแล้วนะคะว่า ถ้าหยุดแล้วมีอาการแพ้ลดลง สิวลดลง ก็แปลว่าเราแพ้สิ่งต่างๆที่เราใช้นั่นแหละค่ะ ขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดผิว เพื่อลดการสะสมของสิ่งสกปรกต่างๆที่จะอุดตันผิวหน้าเรา ไม่ว่าจะเกิดจากฝุ่น ควัน มลภาวะ หรือจากผลิตภัณฑ์บำรุง สารกันแดด อย่างที่โบบอกตอนแรกนะคะว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งหน้าก็จำเป็นต้องใช้คลีนซิ่งทำความสะอาดผิวก่อนที่จะล้างหน้านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราคลีนซิ่งหน้าเสร็จ ก็ให้ทาด้วย benzac AC ตัวยาเบนซิลเพอร์ออกไซด์เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย P. acnes ก่อนการล้างหน้าทั้งสองเวลานะคะ ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนก็ยังดีค่ะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้ แนะนำให้ลองทาทั่วหน้าและทิ้งไว้ เริ่มที่ ห้า นาทีแล้วล้างออก ถ้าไม่แพ้ไม่แสบไม่แดงให้เพิ่มเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งนานยิ่งฆ่าเชื้อได้ดีค่ะ แต่หากทานานเกินไปจนผิวแห้งและลอกให้หยุดยา รอให้หายลอกก่อนนะคะ แล้วลดเวลาลงเอาเท่าที่หน้าเราทนได้นะคะ สำหรับเปอร์เซ็นต์ความแรงของผู้ที่ยังไม่เคยใช้ให้ลองที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ เราค่อยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวยา benzac นอกจากจะช่วยฆ่าเชื้อ P. acnes แล้ว ยังช่วยลดความมันและการอุดตันของต่อมไขมันได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราทา benzac และล้างหน้าออกแล้ว ให้ทาตัวช่วยละลายไขมันที่อุดตันในผิวให้หลุดลอกออกมาได้ง่ายขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่าตัวละลายสิวอุดตัน ก็คือยาในกลุ่มเรตินอยด์หรือที่รู้จักกันในท้องตลาดก็คือ retin A ยากลุ่มนี้ใช้เฉพาะก่อนนอน และที่สำคัญห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์และให้นมบุตร ผลข้างเคียงของยาตัวนี้ทำให้ผิวแห้งแดงลอก และที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งผลข้างเคียงที่สำคัญมากๆ ก็คือมันทำให้ผิวไวต่อแสงมาก ดังนั้นเวลาทาแนะนำให้ปิดไฟก่อนทานะคะ ส่วนในตอนเช้าหลังทาครีมบำรุงแล้วก็อย่าลืมทากันแดดนะคะ ไม่อย่างนั้นผิวอาจจะแดงได้ง่ายๆเลยค่ะ ดังนั้นจึงมีตัวยาที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อลดผลข้างเคียง ก็คือยา differin ตัวยาอะดาพาลีนค่ะ ยากลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็น retin A หรือว่า differin เมื่อทาแล้วไขมันที่อุดตันในรูขุมขนก็จะดันตัวออกมาจากรูขุมขน ในคนที่มีสิวอุดตันเยอะก็จะมีสิวผุดขึ้นมาเยอะ แต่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 เพื่อนๆอย่าเพิ่งหยุดนะคะ ยาเนี้ยก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ถอดใจไปซะก่อน มันจะทำให้รูขุมขนกระชับ ริ้วรอยดูจางลงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนการเลือกครีมบำรุง ให้เลือกครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของน้ำมันน้อยที่สุดหรือไม่มีได้ยิ่งดี แนะนำให้เลือกทาครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ ก็คืออะโลเวราเจล อะโลเวราเจลจะมีหลายเปอร์เซ็นต์นะคะ ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แบบน้อยไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หาซื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็เลือกเปอร์เซ็นต์อะโลเวราที่มากที่สุด เพราะส่วนผสมอื่นที่ไม่ใช่อะโลเวราส่วนใหญ่จะเป็นแอลกอฮอล์ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราแพ้แอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีเรื่องที่อยากรู้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบสาระดีๆ ฝากกด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ